ค่ะมาพบกับพี่ซินเดียนะคะ วันนี้พี่จะมาแกะพัสดุนะคะ น้องอะไรส่งมาให้นะ
บ้านเราไม่แต่ที่แต่เด็กโบราณไงแต่ว่าเรามีข้าราชการ
น้อง
ไงแต่ว่าแถวบ้านเราไม่
น้องอะไรวะ น้องพลอยนะ
อ๋อน้องป้าเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยมันไม่รู้นะ อันนี้ของน้อง น้องเปาซีนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะถุงใหญ่ก่อนเนาะ ถุงใหญ่มันคืออะไร
แก้
ทุกคนนี่นะคะ เป็นชุดนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดู เฮ้ย แล้วเขาส่งผ้าดีๆมาให้เลยนะ
โอ้
อันนี้ไม่ทราบนะแกะตรงไหน ไซส์ L ไซส์ L นะจ๊ะของพี่เนี่ย ให้ฉันจะแกะแกะนะ ไซส์ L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  นี่นะคะเป็นชุดเสื้อเสื้อใหญ่มาก ให้พี่ใส่เลยแล้วดูนะคะเป็น อ๋อไม่ใช่ของพี่นะจ๊ะ ของคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีจะ ส่งให้คุณแม่นะจ๊ะอ่านี่นะเขาส่งให้คุณแม่นะคะ เขาก็เขียนชื่อมาด้วยนัทมน โอเค โอเคแล้วทีนี้มันเป็นเสื้อนะจ๊ะอันนี้สงสัยเสื้อมาก ส่ง มาแกะห่อเล็กกันนะคะเขาส่งมาให้ ส่งนะ ไอเปาซีอะน้องพี่แต่ไอ คนเมื่อกี้อะพี่ไม่รู้นะใครอะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนชื่อเขาเขียนเขาเขียนว่าแค่ให้นะแต่ว่าถ้าถ้าใครอะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะเป็นของคนนั้นนะขอบคุณด้วยนะคะ โอ้ยแกะไม่ออก อืม โอ้ยเฮ้ย ของใครเนี่ยของใครเนี่ยส่งมาให้นะจ๊ะ สวยๆเลย รำคาญมากเออ โอ้เสื้อสวยมาก เสื้อสวยมากนะคะเป็นลายด้วยเหรอ อ๋อเป็นกางเกงด้วยเป็นกางเกงเป็นของ กางเป็น ของนอน กลางคืน ตัวนี้นะพี่คงจะใส่ไม่ได้นะพี่ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เอาทิ้ง พี่จะเอาให้น้องเปาซี่ อ่าอันนี้นะเป็นชุดนะ กางเกงก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องซินเดียปาซีด้วยนะคะใครลืมกดกูไม่กดให้มึงอีควายเอ้ย